สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการManga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซกันบ้างดีกว่าครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครได้มาหยิบยกพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยคิดว่างั้นในวันนี้แหละเหมาะแล้วล่ะเอาอันนี้มาพูดเลยดีกว่านะครับจบๆนั่นเองครับผมจะได้คลายข้อสงสัยกันไปเลยกับข้อมูลทุกอย่างที่เรามีกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยโดยเรื่องราวที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวของ2จักรพรรดิรุ่นใหญ่นะครับอย่างตัวของไคโดและบิ๊กมัมที่เรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับผมมีชื่อชั้นเนี่ยพอๆกันเลยแล้วก็ค่าหัวเนี่ยนะครับผมที่พอๆกันเลยเช่นเดียวกันนะครับตัวของผมเองเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันนะว่าถ้าสองคนนี้มาสู้กันนะใครมันจะเก่งกว่ากันหลายๆคนนะครับผมก็บอกว่าไคโดอย่างแน่นอนเพราะว่าไคโดเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับผมส่วนบิ๊กมัมเนี่ยด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงอ่ะเธอก็น่าจะอ่อนกว่าไคโดอยู่หน่อยนึงแหละแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยคิดว่า อันเนี้ยเป็นคำถามที่ตอบได้ยากมากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เราคิดว่าไคโดน่าจะเก่งกว่าบิ๊กมัมมาโดยตลอดนะก็เพราะว่าด้วยความที่บทของบิ๊กมัมมันมาก่อนนะครับผมมันก็เลยเป็นเหมือนบอสตัวก่อนหน้านั้นแล้วจากนั้นเนี่ยไคโดก็มาเป็นบอสตัวต่อไปนะครับเราก็เลยจะคิดกันว่าตัวของบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมอาจจะอ่อนกว่าไคโดอยู่นิดนึงก็ได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับผมไม่เคยมีหลักฐานอะไรบอกมาเลยนะครับว่าบิ๊กมัมเนี่ยอ่อนกว่าไคโดจากคำพูดหรือปากคำของหลายๆคนที่เราเจอกันมาเนี่ยนะครับทุกคนก็คิดว่าบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมอยู่ในระดับเดียวกับไคโดกันหมดเลยเพราะว่าเรื่องของวันพีซเนี่ยนะครับผมค่าหัวมันก็ไม่ได้ตัดสินได้ทุกอย่างไงมันก็ไม่ได้บอกว่าแบบโอ้โหคนค่าหัวเยอะกว่าจำเป็นต้องฝีมือเก่งกว่านะครับผมอย่างในตอนล่าสุดเองนะครับพวกซามูไรเนี่ยได้เห็นพลังของบิ๊กมัมไปก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าระดับพลังบิ๊กมัมเนี่ยพวกเขาประเมินกันไว้ว่าระดับเดียวกับไคโดเลยเป็นจักรพรรดิเหมือนกันเนี่ยเท่ากับว่าการมีบิ๊กมัมมาอยู่ฝั่งไคโดด้วยนั้นเท่ากับว่าพวกซามูไรเนี่ยเหมือนเจอกับไคโด2คนเลยอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยไปได้ว่ามันอยู่ในระดับเดียวกันนะครับค่าหัวเนี่ยลองมาลองดูกันบิ๊กมัมมีค่าหัวอยู่ที่ประมาณ 4,380 ล้านเบลีนะครับส่วนไคโดเนี่ยนะครับผมก็มากกว่านิดเดียวเองนะครับผมคือเรียกได้ว่าห่างกันไม่มากครับห่างกันในระดับที่แบบว่าเยอะกันหน่อยเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้แปลว่าเยอะกว่าเพราะไคโดเนี่ยนะครับผมมีค่าหัวอยู่ที่ 4,611 ล้านกับอีก 100,000 เบลีครับเห็นไหมมันต่างกันนิดเดียวจริงๆอ่ะแบบแค่300กว่าล้านเองในระดับ 4,000 ล้านเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้มีผลอะไรแล้วแค่ไม่กี่ร้อยล้านเนี่ยผมก็เลยคิดว่าความจริงแล้วเนี่ยบิ๊กมัมนะครับผมอาจจะเก่งกว่าไคโดด้วยซ้ำไปนะครับแต่บิ๊กมัมเนี่ยหากเราดูนิสัยเนี่ยนะครับก็สมควรจะมีค่าหัวน้อยกว่าไคโดนั่นแหละเพราะบิ๊กมัมเนี่ยนะครับผมจะมีนิสัยแบบบ้าบิ่นทะเลนมีความร่าเริงมากกว่าไคโดเยอะเลยอ่ะไคโดมันเหมือนเป็นแบบจอมปีศาจเจ้าแห่งองค์กรมืดอะไรแบบนี้แต่บิ๊กมัมไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างจะมีความ contrast กันเยอะมากๆเลยไคโดเนี่ยตามบุคลิกนิสัยก็ควรจะมีค่าหัวเยอะกว่านั่นแหละถูกแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ค่าหัวไคโดน่าจะเยอะกว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะจุดประสงค์ด้วยนะครับไคโดเนี่ยมีเจตนาจะแบบก่อสงครามไปทั่วต้องการจะแบบสร้างสงครามที่ใหญ่ที่สุดบนโลกแต่ในขณะเดียวกันบิ๊กมัมไม่ได้มีความต้องการอะไรแบบนั้นเลยครับบิ๊กมัมเนี่ยต้องการจะรวมเผ่าพันธุ์ทุกอันให้มาอยู่ในเกาะของตัวเองต้องการจะให้ทุกเผ่าพันธุ์เนี่ยอยู่กันอย่างเท่าเทียมและมีความสุขไปด้วยกันคือเรียกได้ว่าเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าใครมันควรจะมีค่าหัวเยอะกว่าถูกไหมแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในตอนที่สู้กันเนี่ยนะครับผมไคโดมาสู้กับบิ๊กมัมเองเนี่ยตัวของเขาได้ปะทะกันแบบแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าฝีมือในระดับเดียวกันนะครับไม่ได้มีใครกินไปกว่าใครแล้วพอแบบตัดภาพมาสู้กันเสร็จกลายเป็นว่าเป็นมิตรกันเฉยเลยจับมือเป็นพันธมิตรกันดีกว่านะครับก็คาดได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนน่ะคิดดูกันอยู่แล้วล่ะว่าถ้าสู้ไปเนี่ยนานนะครับผมกว่าจะหาผลตัดสินได้เพราะฝีมือมันใกล้เคียงกันมากๆแล้วก็จะเป็นการทำลายตัวเองกันไปเปล่าๆนะครับมาร่วมมือกันก่อนยึดครองโลกได้เนี่ยฝีมือของระดับจักรพรรดิ2คนรวมกันครองโลกเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาสู้กันเองก็ยังไม่สายและนอกจากเหตุผลของผมที่บอกไว้เองเนี่ยว่าทั้งสองคนนี้มันสูสีกันจนเราไม่สามารถตัดสินได้และไม่รู้ได้เลยนะครับว่าใครเก่งกว่าใครกันแน่แต่ในทางบอร์ดของฝรั่งเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคล่าเว็บที่แบบว่าจะมีคนมาถามคำถามแล้วมีคนมากมายมาตอบกันเนี่ยนะครับผมหรือว่าใน Reddit เองก็ตามอ่ะในคำตอบเนี่ยนะครับผมก็ mix กันมากๆเลยนะคือแบบครึ่งๆอ่ะอาจจะไคโดมากกว่าหน่อยนึงแบบสัก10คนเนี่ยคนคิดว่าไคโดชนะนะครับผมอาจจะ6คนแต่ทางฝั่งของบอกว่าบิ๊กมัมชนะเนี่ยอาจจะ4คนอะไรแบบนี้นะครับก็หลายๆคนก็ให้เหตุผลกันมาที่แตกต่างนะว่าไคโดเนี่ยนะครับผมหนึ่งเลยมีชื่อชั้นว่าแบบว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดแต่หลายๆคนก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแพ้ไม่เป็นนะเพราะว่าในตลอดของชีวิตไคโดเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการบอกมาแล้วว่าไคโดเนี่ยนะครับผมเคยแพ้ถึง7ครั้งหลายๆคนก็เชื่อนะครับว่าใน7ครั้งนั้นเนี่ยอย่างน้อยนะครับผมต้องเคยแพ้เนี่ยมาก่อนละล็อก DC Beck สักครั้งหนึ่งแต่ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมใน7ครั้งนั้นเนี่ยให้ลองคิดดูว่ามีตัวละครไหนในโลกที่มันเก่งพอจะล้มไคโดได้นะครับมันแทบจะไม่มีเลยถูกไหมคนในยุคนั้นจะเป็นใครได้คนเก่งๆนะครับผมก็แค่กราฟเซนโงคุไอ้พวกนี้นะครับผมก็ชนะไคโดมาแล้วในศึกที่กอดวาเล่โดยในครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมไคโดได้ต่อสู้ภายใต้ธงโจรสลัดของล็อกแล้วคนที่มาสู้ด้วยก็คือกราฟกับโรเจอร์เนี่ยนะครับผมได้ร่วมมือกันอันนี้ก็เป็นหนึ่งครั้งที่รู้แล้วว่าไคโดแพ้แน่ๆแต่ลองคิดดูในโลกโจรสลัดเนี่ยนะครับผมมันจะมีใครนะครับที่สามารถช่วยจัดการไคโดให้แพ้ได้อีกก็คงไม่มีแล้วล่ะบิ๊กมัมนะครับผมก็น่าจะอยู่ในหนึ่งในนั้นเหมือนกัน7คนที่เคยชนะไคโดหลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมบิ๊กมัมถึงชนะไคโดก็มีการถกเถียงกันมากมายเลยนะครับผมซึ่งผมก็จะไม่ขอสรุปก็แล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วใครเก่งกว่ากันเพราะเราไม่รู้จริงๆมันดูสูสีคู่คี่กันเกินไปแต่ถ้าจะให้พูดกันใน4จักรพรรดิเนี่ยนะครับผมเอาคนที่เก่งที่สุด2คนเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผม4จักรพรรดิมีใครกันบ้างแชงคูดไคโดบิ๊กมัมแล้วก็ทีสถูกไหม ผมคิดว่ายังไงไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยก็คือ top 1กับ top 2อยู่ดีรองลงมาจากนั้นก็น่าจะเป็นแชงค์นะครับผมเพราะว่าด้วยอายุด้วยแบบประสบการณ์ต่างๆเนี่ยคนที่แบบยุคเดียวกันนะอย่างไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยก็น่าจะพอๆกันแต่แชงค์ก็เป็นยุคใหม่ขึ้นมาถูกไหมก็น่าจะเป็นรองอยู่ก็ให้แชงค์อยู่ที่3นะครับแล้วหนวดดำเนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะมีพลังผลปีศาจที่ร้ายกาจเนี่ยแต่ผมว่าฝีมือนะครับผมก็ยังคงสู้แชงค์กับทางฝั่งไคโดและบิ๊กมัมไม่ได้อยู่ดีนะครับก็เรียกได้ว่าให้2คนเนี่ยนะครับผมอยู่3กับ4ครับส่วนไคโดกับบิ๊กมัมเนี่ยอยู่1กับ2ซึ่งไม่สามารถตัดสินอันดับได้ในอันดับ1กับ2นี้ท่านผู้ชมคิดว่าใครเก่งระดับไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะผมเนี่ยไม่ขอฟันธงแล้วกันว่าใครอันดับ1หรือ2แต่ขอฟันธง3กับ4ว่าคือแชงคูสกับตัวของหนวดดำแต่นอกจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันมาเองได้เลยนะครับผมเปิดความคิดได้เลยใครคิดว่าไคโดเก่งกว่าก็ไม่ผิดใครคิดว่าบิ๊กมัมเก่งกว่าก็ไม่ผิดนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่มีการปรากฏออกมาไงเราแค่เดากันสนุกสนุกเท่านั้นนะแต่ถ้าตอบมาเนี่ยนะครับผมกรุณาใช้คำพูดที่สุภาพนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะพิมพ์เหตุผลยาวๆมาแบบ discuss กันเป็น paragraph เนี่ยก็ยินดีจะรับฟังรับอ่านเลยนะเดี๋ยวผมจะมานั่งตอบด้วยนะครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมกับคลิปกันเยอะๆนะครับผมเราจะได้เหมือนว่าสร้างชุมชนการ์ตูนสร้าง community วันพีซขึ้นมาอะไรแบบนี้จะได้มีการพูดคุยโต้ตอบกันเพราะผมเนี่ยก็ขอออกตัวไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะอันนี้พูดกันอีกรอบว่าตัวของผมเองอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้วันพีซมากไปกว่าทุกคนหรอกครับผมเพราะว่าเราก็เป็นนักอ่านเหมือนกันไงไม่ใช่คนเขียนเราก็รู้เท่ากันแหละครับแค่เราเอาข้อมูลที่เรามีเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันเท่านั้นเองยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกครั้งด้วยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ